ชุดนอนนา 1,000 วัตต์นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบระบบนะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้จะประกอบด้วยแผ่นแผง PVC บอร์ดนะครับ 13 คูณ 15 นิ้วนะครับ ชุดข้างในนะครับจะประกอบด้วยนะครับ 1นะครับก็จะมีอินเวอร์เตอร์นะครับ 1,000 วัตต์นะครับ ซูเออร์นะครับ 1,000 วัตต์ พร้อมด้วย control charger นะครับ 10 แอมป์นะครับของซูเออร์นะครับ 12 โวลต์ 24 โวลต์นะครับปลั๊กใช้งาน 2 จุด สวิตช์ปิดเปิดไฟ 2 จุดนะครับ เบรกเกอร์ 2 ตัวนะครับ แบตเตอรี่แล้วก็จากแผงนะครับ การระบบนะครับก็จะมีสายให้นะครับ สายจากแผงโซล่า5 เมตร สายขั้วแบตนะครับ 1.5 เมตร พร้อมที่หนีบนะครับ สายไฟหลอด 2 เส้น 5 เมตรนะครับ พร้อมขั้วนะครับ อันนี้ทดลองใช้กับพัดลมนะครับ 17 นิ้วนะครับ หลอดไฟ 2 หลอดเปิดนะครับ อันนี้ใช้ร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับตั้งแต่ 100 วัตต์ขึ้นไปนะครับ จนถึง 200 วัตต์นะครับ แล้วก็ใช้ร่วมกับแบตเตอรี่นะครับ 75 แอมป์ขึ้นไปนะครับ ในระบบ 12 โวลต์นะครับ ชุดนี้จะมีเก็บปลายทางด้วยนะครับ ราคา 2,650 บาทนะครับ แถมหลอด 2 หลอดนะครับ เป็นหลอด DC 12 โวลต์นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บปลายทางนะครับ